Good morning students สวัสดีตอนเช้านักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบคุณครูแหวนอีกแล้ว กับช่องคุณครูแหวน วิชาภาษาอังกฤษ English with Teacher ชัชษานะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปร้องเพลงกันก่อนนะนักเรียนเนาะ โอเค let's sing together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now.
เมื่อนักเรียนร้องเพลงแล้ว ABC ไปกับคุณครูแหวนแล้ว ให้นักเรียนนำนี่เลย แบบฝึกหัดขึ้นมาลงครูเลยนะคะActivity Books 1 Project Play and Learn นะคะเนาะเอาขึ้นมาลองครูเลยนะคะก่อนที่เราจะทำกิจกรรมเดี๋ยวให้ไปดู ทบทวนการเขียนตัว C ในอาทิตย์ที่แล้วก่อนนะว่าตัว C เขียนอย่างไรนะคะ
และ small letter เขียนเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแค่ small letter c จะตัวเล็กกว่า capital letter C มีแค่เส้นที่หนึ่งค่ะ Next, capital letter D. Start with 1 and 2 and small letter d. Start with 1 and 2.
นักเรียนได้เห็นวิธีการเขียนที่ถูกต้องแล้วนะ D ใหญ่เริ่มจากการที่เราลากเส้นตรงลงมาเลย เป็นเส้นที่ 1 และทำครึ่งวงกลมเป็นเส้นที่ 2 นะคะ ส่วน D เล็กเราทำครึ่งวงกลมก่อน เป็นเส้นที่ 1 และลากลงมาเป็นเส้นที่ 2 เดี๋ยวคุณครูให้ดูอีกหนึ่งรอบค่ะ
Start with 1 and 2 and small letter d. Start with 1 and 2.
เมื่อนักเรียนได้เห็นวิธีเขียนที่ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเราไปเขียนพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่คุณครูบอกให้เตรียมแบบฝึกหัดมาแล้วใช่ไหม เตรียมมาหรือยัง ให้นักเรียนเปิดไปเลย แบบฝึกหัดหน้าที่ 11 นะคะลูก เตรียมมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นนี่รูปภาพ Daddy Daddy ก็คือคุณพ่อ Daddy นะคะ คุณพ่อนะ แล้วก็จะมี doggy doggy ก็คือสุนัขตัวเล็กๆนะคะ doggy อยู่ตรงนี้นี่เองเนาะ ทีนี้นักเรียนเลย นักเรียนมาเขียนนี่เลยค่ะ เขียนตามรอยปะ ตามวิธีที่ถูกต้องนะ สอนมาเรียบร้อยแล้วทำยังไง อันดับแรกเราก็ขีดลงมา one ไปเส้นที่หนึ่ง two one two นักเรียนเขียนตามรอยปะตัวดีใหญ่ให้ครบเลยนะลูกนะ เมื่อนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเอาสีมาเลย เอาสีไม้มาระบายเลยนะคะ ยกตัวอย่างคุณครูเอาสีแดงดีกว่า แล้วก็ระบายเป็นตัว D ใหญ่ หรือ capital letter D ตัว D หันมาทางไหนล่ะยกตัวอย่างนี้ one two one two หันให้ถูกข้างด้วยนะคะ นักเรียนระบายสีตัว D ใหญ่ ที่เห็นในรูปภาพนี้นะ ระบายให้หมดทุกตัวเลยนะคะ ถัดมา นักเรียนเอาแบบฝึกหัดมาหน้าที่ 12 12 นักเรียนก็จะเห็นเหมือนเดิมเลย daddy daddy ก็คือคุณพ่อ แล้วก็ my dog my dog my dog คือสุนัขของฉัน ก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ เหมือนเดิม ให้นักเรียนทำอะไร นักเรียนมาเขียนตัว D ตัวพิมพ์เล็กนะ ครึ่งบรรทัดก่อน one two one two เห็นไหม ตัวมันอยู่ครึ่งบรรทัดนะลูก ส่วนหางลากยาวนะคะ ลากยาวขึ้นไปนะคะ เขียนตัว D เล็ก ให้เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม เอาสีขึ้นมา แล้วหาในรูปภาพนี้ มันมีคล้ายตัว D เล็กไหมเช่นตัวนี้เนาะ one two หาในถูกทางนะ อันไหนอีก เอ๊ครูมองไม่เห็นเลย เอ๊ one two หาดีๆนักเรียนนะ ระบายให้ครบทุกตัวนะ เมื่อทำหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวเรานะคะ มาฝึกเขียนตัว D ใหญ่แล้วก็ D เล็กกันต่อนะคะ เขียนตามวิธีเหมือนเดิมเลยลูก ลากลงมา one two A เล็กจำได้ไหมว่าเขียนยังไง one two D เล็ก one two เขียนให้สวยของครูนะ ตัว D ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ D เล็ก dad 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 แปลว่าคุณพ่อ หรือว่า daddy daddy ก็แปลว่าคุณพ่อเหมือนกันนะคะ หน้านี้ให้นักเรียนเขียนลงไปนะคำว่า dad แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมเขียนให้ถูกวิธีด้วยตามที่ครูสอน แล้วก็ให้นักเรียนเอาสมุดครึ่งบรรทัดคุณครูแหวนมาเลย เดี๋ยวเราก็จะเขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ เหมือนเดิมนะลูกนะหนึ่งบรรทัดมีอยู่3เส้น ยังจำกันได้ด้วยดีหรือเปล่า บรรทัดที่1เราเขียนไปเลยค่ะ D ใหญ่ เห็นไหมเต็มบรรทัด D เล็ก เขียนครึ่งบรรทัด D ใหญ่เต็มบรรทัด D เล็กครึ่งบรรทัด D ใหญ่เต็มบรรทัด D เล็กครึ่งบรรทัด นักเรียนสังเกตนิดนึงนะ D เล็กคุณครูอะหางมันยาวมานี่เลยนะ เห็นไหม หางมันยาวมานี่เลย ต้องให้มันเลยมานะ โอเคไหมลูก แล้วให้นักเรียนเขียนให้มันเสร็จเลยนะคะ อย่าลืมเว้นวรรคให้คุณครูด้วยนะคะ ถัดมาเมื่อนักเรียนเขียนตัวอักษร D เล็ก D ใหญ่หนึ่งหน้ากระดาษแล้ว ให้นักเรียนมาเขียนคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือคำว่า dad นะคะ เราก็เขียนไป เขียนด้วยตัวพิมพ์เล็กนะคะคำว่า dad เป็นคำศัพท์จะต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์เล็ก D A D dad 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 นะคะ แปลว่าคุณพ่อ แล้วเราก็เว้นบรรทัดให้ครูแหวนแล้วก็แปลให้ด้วย อย่าลืมวาดรูปคุณพ่อมาให้คุณครูแหวนดูด้วยคุณครูแหวนวาดเป็นตัวอย่างก่อนเอา อันนี้รูปคุณพ่อ ประมาณนี้นะคะ รูปคุณพ่อ นักเรียนก็จินตนาการนะนะคะ dad dad อย่าลืมทั้งหมดต้องเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กเพราะเป็นคำศัพท์นะคะ เขียนคำศัพท์แบบนี้หนึ่งหน้า เสร็จแล้วนักเรียนมาฝึกเขียนเป็นประโยคกันเลย นะคะ ประโยคที่เราจะได้อัดคลิปนำเสนอคุณครูในวันนี้มีอยู่2ประโยค ประโยคแรกก็คือ ตัว H E he I กับ S is M กับ Y mine D A D He is my dad. He is my dad. He is my dad. อีกรอบหนึ่ง He is my dad. แปลว่าอะไร เขาคือพ่อของฉัน นักเรียนก็วาดพ่อให้คุณครูด้วย นะคะ วาดพ่อ ระบายสีให้ครูแวนด้วย นี่คือพ่อของฉัน He is my dad. He is my dad นะคะนักเรียนก็เขียนทั้งประโยคให้คุณครูแหวนเลยนะ นักเรียนก็เขียนบรรทัดถัดไปให้คุณครูเลย H E แล้วก็เว้นวรรค I กับ S เว้นวรรค my M กับ Y เว้นวรรค D A D เว้นวรรคและอย่าลืมจุด full stop ที่หลังประโยคบอกเล่าทุกครั้งนะคะ นี่คือ ประโยคที่หนึ่งที่เราจะฝึกกัน อีกหนึ่งประโยคเลย D ใหญ่ค่ะ O G dog dog ก็คือสุนัข แล้วก็เว้นวรรคให้ครูแหวน I กับ S is is กับอีกหนึ่งที่เราจะต้องฝึกก็คือ big B I G dog is big หัดอ่านอีกหนึ่งรอบ dog is big dog is big รวมกันประโยคคือ dog is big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  แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่า สุนัขตัวเนี้ยตัวใหญ่นักเรียนก็วาดรูปสุนัขให้ครูหรือน้องหมานั่นเองนะวาดให้น่ารักน่ารักครูอาจจะวาดไม่น่ารักเท่าไหร่ วาดตัวโตๆเลย นะคะ แล้วอย่าลืมเขียนเป็นประโยคให้ครูแหวนเลยนะทั้งหน้ากระดาษเลยนะลูกนะอย่าลืมเว้นวรรคให้ครูด้วย สรุปแล้ว นักเรียนจะต้องอัดคลิปวิดีโอ การอ่านออกเสียงสองประโยคมาให้ครูแหวน ประโยคแรกก็คือ He is my dad. He is my dad. เขาคือพ่อของฉัน กับ Dog is big. Dog is big. หมาตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย หรือสุนัขตัวโตนะคะ Dog is big ไว้พบเจอกันใหม่แค่นี้นะ See you. Bye bye.